เรามาเจอนี่เลยครับคุณแดนไทยฮะ แชมป์ล่าสุดฮะแชมป์ล่าสุดแชมป์ที่11ฮะรับเงินรางวัลแสนนะครับที่ใครที่แล้วจากคุณเต๋าครับคุณสุเนศบุรกสิกรเจ้าของข้องนพเก้าฮะนี่ครับโฉมหน้าจริงๆครับของวิชิตฮะ เรามาเครื่องม้าเที่ยวถ้วยยอดม้าแห่งสยามดีกว่าครับม้าตัวนี้ฮะคือม้าตัวสุดท้ายแล้วคือน่าจะเป็นเบอร์14ถ้าไม่มีการคัดคือม้าตัวนี้จะเป็นเบอร์สุดท้ายพอดีเบอร์14 คือม้าดวงลดา
อ๋อ
พาไปดูหน่อยครับ
ดวงระดา
เพชรมีสีแดงพาไปดูครับวิวิฮะพาไปดูนะฮะ
ครับครับ
ม้าตัวนี้เป็นไงครับลักษณะ ตัวนี้
ดื้อไหมเข้าใกล้ได้ไหม
ได้ได้ได้
เป็นยังไงม้าตัวนี้เป็นไง
ตอนนี้ใสดีอ่ะว่า
นิสัยดีฮะ เลี้ยงง่าย
เออเรื่องง่าย
ง่าย
คนเลี้ยงเป็นไงฮะเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
แต่คนเลี้ยงนี่ผมคุณหน้าผมประสบการณ์เขาเยอะนะเขาเลี้ยงม้ามาเยอะเป็นไงเลี้ยงง่ายเป็นไง
ครับ เลี้ยงง่ายครับกินในนี้กินกำลังกินในนี้กินดีอะไรดีหมดเลยในนี้
แล้วบอกได้ไหมว่าเราซ้อมเตรียมมานานขนาดไหนแล้วมาตัวนี้
ก็เตรียมมานานเหมือนกันครับเดือนกว่าแล้วมั้งตั้งแต่เดือนครับ
เดือนกว่า
คาดว่าใครจะขี่นะครับ
ก็สงสัยคงจะเป็นวิชิตเลยครับ
คนไหนฮะเอาคน
คนไหนนะครับพี่ชีครับคนนี้เอง
ก็เนี่ย
แชมป์
นะครับ
คองไอ้แชมป์ล่าสุดเบอร์11ฮะที่11ฮะ
<laughs>
เป็นไงครับความรู้สึกม้าตัวนี้ นิสัยม้าตัวนี้
มันก็อ้าวก็นิสัยเขาก็ดีอ่ะไม่ดื้อไม่เจ๊อะอยู่ในซองอะไรก็ง่ายหมดอ่ะ แต่
แล้วหัดมาแต่เล็กมาตัวนี้
ก็หัดมาแต่เล็กอ่ะก็สลับกันขึ้นมาเรื่อยๆก็นิสัยดีแต่เขาจะเป็นมาปลาย
ปกติใครซ้อมประจำครับ
ก็ซ้อมอยู่ประจำ
อ๋อเป็นคนซ้อมเองประจำเลย
ซ้อมเองประจำก็ฟ้าป่องครับ
เทนคือใครฮะเทนคือคนนี้คือใครฮะเทนฮะ ป๋าป่องนะฮะป๋าป่อง
พ่อใหญ่ป่องพ่อใหญ่ป่อง
ครับ
พ่อใหญ่ป่องของเราฮะคือเราเคยประวัติเราเคยมาถ่ายมาคอกนี้ฮะได้ตัวสุดท้ายพอดีมืดพอดีวันนี้ฮะ
อ่า
ได้แชมป์ฮะน้องชายคนคุณแดนไทยคนขี่ฮะชื่ออะไรนะฮะ น้องชายคุณแดนขี่ชนะถ้วยดาร์บี้คือดวงปรารถนาฮะ
จำไม่ได้แล้วเจอหน้าทีเดียวเมาทุกทีเลย
ดวงปรารถนา
อ๋อเหรอฮะดวงปรารถนาใช่ฮะตอนนั้นอยู่คอกตรงนู้นอยู่ฮะ
ครับครับ
ปี 53
อยู่ฟาร์มเล็กอยู่ฮะ
อ่า
เอาพูดถึงม้าตัวนี้เลย ลักษณะการวิ่งการซ้อม
การวิ่งการ
ม้าต้นม้าไล่
เป็นมาไล่มาปลายอ่ะเป็นมาปลายอืมเป็นมาไล่
มาไล่มาไป เซลว่าเป็นม้าที่เหมาะกับระยะ46เส้น
อืมก็เหมาะระยะได้
อืม
เพราะเราไม่เป็นมาต้นเราเป็นมาไล่
คือ แบกน้ำหนักก็ได้มารู้สึกว่าตัวนี้เป็นม้าตัวที่แบกน้ำหนักได้
ก็แบ กก้าวกว่ามาก็แบกมา
โอ้โหเป็นไง
โอ้โหเนาะปกติเขาก็เบอร์หนึ่ง
ครับ
อ่า
ก็เบอร์หนึ่งครับ
ก็เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คือมีแววไหมม้าตัวนี้คือว่าดูแล้วมีแววตอนเล็กๆอ่ะดูมีแววไหม
เอาแล้ว ก็มีแววอ่ะก็มีแววแต่เล็กเขาก็ ตามดูก็พอได้บิดกับเขาอ่ะ
ได้บิด
อืม
คือโอ้โหน้ำหนักนี้น้ำหนักกัน
อยู่ที่ว่าจังหวะเรา
ใช่
อยู่ว่าจังหวะเราหรือดวงเราเพิ่มไปด้วย
ดวงหาดวงเพิ่มไปด้วยดวงดีเขาดวงดีฮะ
<laughs> ก็ต้องหาจังหวะให้เขาด้วยมีจังหวะได้
แต่ว่าไม่ได้นะปีนี้ปีของเขานะ
อืม
ของใครครับ
จ็อกกี้คนนี้นะ
อ๋อคนนี้ฮะ
เขาบอกอยู่เฉยๆเขายังได้ตังค์เลยอ่ะ
เขาไม่รู้เรื่องไงเขาได้ตังค์แต่เขารู้เรื่องจากเรื่องตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะอะไรฮะ
ตาแท็ก
สตาร์แท็กฮะ
เออตาแสก
ภารกิจผู้เป็นพันธมิตร
มันตะกี้พวกคือรวบรวมข้อมูลให้เรา
เออ
เราขอร้องให้เขารวบรวมให้เราก็แล้วคนที่ได้ก็คือเขาฮะ ถือว่าเขาเป็นแชมป์ฮะ
ตากล้องไลฟ์เรานี่มีคนดูบ้างไหม
มีคนดูไหมฮะ
ใกล้ๆหน่อยเสียงมันไม่ถึงเลย
มาตัวสุดท้ายแล้วมีคนดูไหมฮะเนี่ย
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายฮะ
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
ไม่แน่อาจจะเป็นอาจจะ
เออ
พบ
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 เดชา
เดชาฮะ
เดชาอยู่พบเดชา
อ ยู่กับแชมป์คนที่11
ส่วนแชมป์ที่11ฮะ100,000
<laughs> ครับ
รับเงินเท่ากับแชมป์
บาทนะ100,000 บาทฮะ
ครับ
ที่1เลยนะ
ครับ เอ้า ถ้าม้าตัวเนี้ยถ้ามีโอกาส ชนะ
เออ
เดี๋ยวความภาคภูมิใจในปีนี้ double เลยนะ
อืมเขาใช่ <laughs> double
<laughs> แต่มีเงินตุนในกระเป๋าแล้ว100,000 บาทฮะ
ก็
พี่วิชิตทราบไหมว่าถ้วยเที่ยว8เนี่ย
อ่ะ
เงินรางวัลเท่าไหร่
รู้สึกกับ2 ล้านกว่าบาทนะรู้แต่ว่า 2ล้านกว่าบาท
2 ล้านกว่าบาทมาชนะที่หนึ่ง
แล้วจ็อกกี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มาที่หนึ่ง เมื่อกี้นี่ไม่แน่ใจนะว่าเขาได้ตามนั่นหรือเปล่าหรือว่าได้จากสนามเราก็ไม่แน่ใจ
ครับ ก็เราก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวเราคือเรารู้รายละเอียดเราลงไปแล้ว
เออไม่รู้ข้อมูล เออ
ตามมาตรฐานก็ได้เท่าไหร่20ไม่ใช่เหรอ
เออ 10% ถ้าธรรมดาก็10%
10% 200,000แล้วมัน
น่ะ
จะมีพิเศษอะไรที่ได้ฮะ เทรนเนอร์ได้
อ
อื
50,000 แล้วก็คนเลี้ยงได้50,000นะฮะ
ืม อืม
ม
น่าจะมีให้มีตรงนี้จ็อกกี้ได้50,000 เนี่ย
เอ อจะมีพิเศษเออมี
จะมีพิเศษนะฮะ
10% ของเงินรางวัลนี่ก็นะมันใช่น้อยนะ
พิเศษตรงนี้
แล้วแต่เจ้านายจะ
แล้วแต่เจ้านายจะ
เจ้านายให้มากันนะก็ดีฮะ
<laughs> ครับ
<laughs> มันคือม้าตัวนี้เป็นม้าเพศเมียเนี่ย
เป็นเบียร์
รับน้ำหนักได้
ได้ได้น้ำหนักไม่มีปัญหา
ทำไมเขาชอบแลบลิ้นนะ
ก็เขาเล่นฮะเขาเล่นฮะ
มันเล่นเชือกไงเพราะว่าเชือกใส่ไว้
ชอบเล่น
เดี๋ยวเขา
ปกติผมไม่เคยใส่ไปสักทีนะ
เดี๋ยวให้ คุณแดนไทยให้พี่วิบอกสรีระม้าตัวนี้เป็นยังไงดีกว่า
ก็
ครับ
อ้าวเป็นไงฮะ
สมส่วนเขาอะ ว่าหุ่นอะไรเขาสมส่วนทุกอย่างเออ
เอาตั้งหัวคอมาเลยฮะ
ว่าหุ่นอะไรเขาได้หมดนะ
ตรงไหนบ้างตรงไหนตรงไหนจุดเด่นเขาจุดข้อดีเขา
ก็มีตรงดีข้อดีเขาก็ไม่เคยเป็นไรอ่ะไม่เคยเจ็บไม่เคยอะไรเออร่างกายก็
น่าเอาร่างกายเขาเนี่ยตรงไหนดีบ้างตรงไหนดีหน้าอกเป็นไง
สมส่วนทุก
หน้าอกมันสวย
นะสมส่วนนะดูหน้าอกอะไรก็สมส่วนกับร่างกายเขานะ
หน้าอก
คือเป็นม้าที่สวยสักตัวหนึ่งอะ
เออสวยมันหุ่นมันก็
นางงามอะ
เออเหมือนว่าเมืองนอกที่เขาวิ่งวิ่งกันนะไม่ได้อ้วนเฉอะทะมันก็เออ
ถ้าไม่บอกว่าเป็นม้าเกิดในประเทศไทยยังคิดว่าม้าเทศเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
พี่กิมตัวนี้มันพอๆกับโกลเด้นนะ
ความ มันความก็จะสูงยาวแต่นี่คือเขาจะสมส่วน
อืมใช่
ก็สมส่วน
แล้วเขาจะสูงยาวแต่นี่คือเขาสมส่วน
ก็หุ่นที่เขาวิ่งวิ่งกันก็ว่าดูหุ่นเขาสวยอ่ะ
สวย คือ มาจิตใจดี
งัดมาด้วย
อืมใจดี
โอ้โหม้ากว่าจะขึ้นชั้นหนึ่งได้ถ้าไม่ดีคงจะไม่มาไม่ได้ฮะ
ใช่ ใช่
ก็ไม่เคยวิ่ง
ว่าเก้ากว่าเขาวิ่ง10 มา
น้ำหนักนี้สักทีมีแต่ 9 กว่าที่มันวิ่งมา
ช่วงหลังนี่9อย่างเดียวเลย
9ยังนะครับ
เออ
ส่วนมากเขาพบเลยชายจะวิ่งกับ9 9 9ฮะ บางครั้งเมื่อก่อนมี10ฮะก็ยังวิ่งเลยฮะ
อ่าใช่
อะไรดวงอะไรนะดวงอะไรนะพัทธะ
ดวงสัมพันธ์ดวงพัทธะพวกนั้น
พวกดวงดวงคือหลายดวงเหลือเกินนะฮะบ้านนี้มีแต่ดวงดวงฮะ
หลายดวง ดวงหนอดวงอะไรพวกนั้นก็ต้อง
อาจจะเป็นดวงของวิชิตอีกทีก็ได้ฮะ
เออขอให้เป็นจริง
<laughs> ขอให้เป็นจริงนะ เป็นไง สรีระเนี่ยคุณแดนไทยดูเป็นไงฮะ
ไม่แพ้มาเทศ
ไม่แพ้มาเทศนายคุณเริ่มจะกลัวแล้วเหรอ
เบอร์หนึ่ง นี่เทศติดท้องใช่เหรอ
เออเทพติดทอง
ก็ฝรั่งเหมือนกันนะ
เทพติดทอง
ฝรั่ง
แต่ฝรั่งคนนี้ตัวนี้กินข้าว
ติดกล้องครับ
แต่เขาเกิดใน
เหนียว
กินข้าวเหนียวเนาะ
ไทยเออ
ที่ไหนแล้ว
เป็นไงคุณแดนไทยคุณดูก่อนฮะ อันนี้อาจจะมืดอาจจะมองสีสันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ฮะ
อ่า
เพราะว่ามันกลางคืน
กลางคืน
กลางคืนคือสีสันแล้วอาจจะมองไม่รู้เรื่อง ทีนี้ก็มาเขาตัดของเขาสั้นอยู่แล้วไงเขาเลย
ความหวังผมหวังไว้มากเลยครับมาตัวนี้หวังมากเลยครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันค้ำคูณอ่ะ
หวังมากเลยเหรอ มั่นใจไหมว่า46เส้นเนี่ย เราวิ่งได้
ได้ครับ เพราะว่าเราซ้อมเนี่ยไม่เคยเหนื่อยสักที
โอ้โห
<laughs> ไม่เคยเหนื่อยไม่อะไรเฉยเหมือนกับมาไม่ได้ซ้อมเนี่ยมันระบบหายใจมันดีอันนี้
โอ้โหคือเนี่ยคือมาคือระบบหายใจเป็นหลักอยู่แล้ว
ยอด
แล้วทำไมต้องอุดหูอ่ะผมถามหน่อยอุดหูด้วยเนี่ย
ครับหายใจมันดีอ่ะ
อ๋อคือ
ถ้าไม่อุดไม่ได้ค่ะถ้าอุด มัน
ไม่
เสียงอะไรแปลกไม่ได้
มาถ้าอยู่ฟาร์มส่วนมากจะเป็นแบบนี้ต้องอุดหูส่วนมาก
เอาอุดหู
ไม่งั้นม้าจะยก
ยกมันจะดิ้น
เจ็บโค้งเจ็บขาพังอะไรทีนี้คือม้าพังเนี่ย
มันจะวิ่ง
อยู่เงียบๆมันได้ยินเสียงอะไรมาได้กลิ่นเงียบๆเนี่ย
ครับ เนี่ยเห็นไหม
มันไวเนาะ
เนี่ยปกติ
ประสาทไวประสาทไว
ไวครับนี่ไว
กันไว้ก่อน
อู้กีบสวยนะ
เนี่ย
เป็นไงฮะเป็นไงเป็นไง
สวยครับแข้งขาดีหมดเลยไม่มีตำหนิ
พี่เอาให้พี่วิเล่าเรื่องกีบสักนิดนึงแก
เกีบมัน
เป็นไงฮะเป็นไง
ก็กีบก็สวยแข้งขาเขาก็ได้สมส่วนทุกอย่าง
อือฮึ
ไม่มีเกไม่มีบิดไม่มีอะไรสักอย่างเขาก็ได้ทุกอย่าง
อันนี้เกือกเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนผมเพิ่งเปลี่ยนมา
ไม่เปลี่ยนครับเพิ่งจะเปลี่ยนมา2 วันนี้ฮะ
โอ้โห2 วันฮะคุณแดนฮะ
สวยนะ
พอดี
ส่วนมากม้าที่จะวิ่งจะ
เขาจะทำก่อนอาทิตย์หนึ่ง
คือจะต้อง งานสำคัญเขาจะเปลี่ยนเกือกทันทีเลยถึงเกือกจะเหลือเยอะก็ช่าง
ครับ
ให้ชินกัน
ให้ชิน
ให้ชินกับใส่รองเหมือนเราใส่รองเท้าใหม่อ่ะก็ต้องให้ชิน
ใช่ใช่ต้องให้คุ้นเคยกับรองเท้า
พี่บีครับในฐานะที่พี่ซ้อมตัวนี้ประจำเนี่ย train ผมทราบนะว่าต้องขี่ตามที่ train เขาวางแผนไว้
ไม่ไม่
แต่ในใจพี่เนี่ยพี่คิดว่า
อืม
พี่จะวางแผนวิธีการขี่ระยะ 46 เส้นยังไง
เอางี้จากประสบการณ์ที่เคยขี่มาเยอะแยะแล้วไอ้เที่ยวถ้วยคือวางแผนที่
มันก็ เออ
เที่ยวนี้โดยเฉพาะเลยกับม้าตัวนี้
ยังไง ก่อนที่เทรนเนอร์จะสั่งขี่เอา
เราก็ต้อง
ในโดดซองมาทำไงก่อนครับ
โดดซองมาแล้วก็ต้องตามไปก่อนนะก็ต้องหา
ตาม
ตัวนี้ออกซองดีไหมครับ
ทางให้เขาวิ่ง ก็ออกซองดีครับแต่เขาจะ speed ต้นเขาจะไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีคือโดดซองคือโดดธรรมดา
ก็หาทางให้เขาวิ่ง
ธรรมดาธรรมดา
คือกลางกลุ่มธรรมดา
เออกลางกลุ่มธรรมดา
เรื่องไงครับ เอาโค้งแรกคือไปชนะก่อนโดดปุ๊บ
มันเราก็ต้องไปหาจังหวะอย่างเดียวมันก็รอแต่ทางตรงอย่างเดียวก็
เดี๋ยวหา
ทำตรงยาวครับ
รอช่องทางให้เขา
ทางตรงอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าอยู่ตรงชั้น 50 ยาว
อ่าใช่
คือเข้าโค้งแรกก่อนปั๊บ
เออ อืม
หาช่องแล้วหาตำแหน่งเรื่องเราหาช่องก่อน
เออหาตำแหน่งเออ
พอตั้งลำฝั่งนู้นฮะตรงอีกเขาป้าย6แล้ว
อาจจะ เออเราอาจจะค่อยๆปล่อยขึ้นมา
ค่อยค่อยค่อยคลายมือออกมา
ค่อยๆปล่อย
หาช่องอีก
หาช่องไปเรื่อยเราจะไปปล่อยทีเดียวไม่ได้
ไม่ได้คือเดี๋ยวมันคุณต้องเก็บกำลังม้าไว้เพราะระยะมันไกล
ทำไมปล่อยไม่ได้
มันถ้าปล่อยเร็วมันก็ทำให้แรงเขาหมดไปเร็วแล้วก็ต้อง
กลัวหมด
มันระยะมันยาวไง
คุมกำลังเขาไว้ก่อน
ตกลงกลัวแรงใครหมดครับ
เออมันก็ ไม่พวกมาแข่งอะไรเนี่ยเราทุกตัวน่ะเรายังไงเราก็ต้องหา เก็บแรงเขาไว้ด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยเขาไปอย่างเดียวไม่
คือมัน
โดยเฉพาะระยะยาวๆ
ได้
ระยะยังไม่ถึงป้ายชนะต้อง
เออ
save แรงไว้ก่อน
เออมันต้อง save แรงเขาไปด้วย
คือเราจะมีช่วงเกมชิง
เออ
อีก5เส้นหรือ10 เส้นหลังนี่เราต้องอึดเดียวนะ
เออเออนั่นแหละเออแล้วแต่เราแล้วแต่เราแล้วแต่จังหวะเราจะไปตอนนั้น
แต่เราต้องรู้นิสัยม้าด้วย
อืมแล้ว
ถ้ารู้อีม้าอีก10เส้นนี่ขี่ยังไงก็ไม่หมดนะนั่นแหละเราถึงเริ่มแต่ม้าบางตัวเราต้องเหลือ5เส้นหลัง
อืม
2-3 เส้นอาจจะขี่ตรงนั้นก็ได้
ใช่ใช่เออ
พอผ่านป้ายชนะตรงนั้นไปแล้วปุ๊บ น้าจะต้องเข้าในหรือว่าต้องตรงกลางเพราะมันเป็นโค้งโค้งกว้างมากนะ
มัน นี่มันแล้วแต่โอกาสนะเพราะมามันหลายตัวนะ
แล้วโอกาส มามันเยอะตัว
เออมันหลายตัวบางทีช่องทางในไม่มีเราก็ไปไม่ได้
มัน เขาจะชิงช่องทางวิ่งลู่วิ่งกัน
เออ เราก็ไปไม่ได้แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส
อืม
เพราะว่าเราบอกก่อนไม่ได้เพราะ
ไม่ได้
สถานการณ์ข้างหน้านี่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิด
ถึงเทรนเนอร์ จะสั่งมาแต่เราต้องใช้ความสามารถของเราอยู่แล้วเอามาเข้าเลยนะครับ
เออ เออ
เก็บแล้วครับเพราะมันเดี๋ยวเขา
เพราะสถานการณ์ข้างหน้านี่เราคาดเดาไม่ได้เพราะว่าจะมายังไงมา
มาถ่ายตรงหน้าตรงเลยอ่ะพี่วิหันมาครับ
เออ
แล้วเราจะอันนี้มอบให้พี่วิก็แล้วกันแต่พี่วิจะมอบให้ใครก็ช่างว่าเหลือ
อ่าครับ
สุดท้ายแล้วอันนี้ทำให้พี่วิได้ตังค์ฮะรวบรวมคะแนนให้พี่วิเขา
เออใช่ใช่อ่าขอบคุณมากครับ
นี่ครับ สตาร์แท็กพันธกิจเราใช่ไหมครับ
อืม
พี่เคยอ่านไหมตาแท็ก
ไม่เคยอ่านเพราะส่วนมากอยู่
พอรับตังค์มาแล้วยังไม่รู้เลยเพิ่งได้วันนี้
ไม่อยู่ปากช่องในโปรแกรมก็ดูยากแล้วก็ไม่มีข้อมูลเราไม่มีอะไรเลย
หายากหายากหายาก
ครับ
แล้วอันนี้ก็ให้พี่วิฝากแฟนให้ช่วยเชียร์กันหรือยังไง
อืม ครับครับก็อย่าลืมไปดูกันไปเชียร์กันครับระยะได้สองเที่ยวเลยมั้ง
สองเที่ยวเลยสองเที่ยวเลย
ถ้วยเออสนุกแน่
สองเที่ยวครึ่งสองเที่ยวครึ่ง
อีกครึ่งในชั้นมาชั้นสองอะ
เออเออสนุกแน่นอน
ไม่เคยเห็นแบบนี้ด้วยนานแล้วนะ
เออไม่เคยเงินรางวัลก็เยอะ
โอ้โห
มัน คงไม่มีตัวไหนจะมาออมมือแล้วแหละมันต้องใส่กันเต็มที่แหละ
ไม่มีเครื่องมันเยอะเหลือเกิน
14ตัวก็ต้องไปกันวัดกันเต็มที่ทั้ง14 ตัวน่ะ
เอา อีกนิดนึงถาม กลัวม้าเทศตัวไหนไหม
ไม่ได้ไปต่างจังหวัดเลยจริง
อ่ะมีอะไรบ้างสี่ตัว
ไม่ข้อมูลไม่รู้
ๆไม่รู้เพราะไม่
สี่ตัวมีแล้วไหมพี่กิม
ฮะ
เคยไปต่างจังหวัด
เบอร์หนึ่งโกลเด้นจูบิลี่
โกลเด้นจูบิลี่
สอง
สองหนุ่มไรวัน
หนุ่มไรวัน
เราไม่เคยเห็น
สามม้าเชียงใหม่ตัวอีกาฮะ
เออเราไม่เคยเห็นข้อมูลเขาว่าเขาวิ่งไงเพราะเรา
แต่เราไม่กลัวเราคือมาเรา
เออเราก็ไม่รู้
น่าเขาน่ากลัวตัวอยู่ที่อุดร
ระฆังชัยหรือมังกรขอนแก่นที่
ระฆังชัยระฆังชัย
อืม
โคราช
เดี๋ยวทำไมถึงน่ากลัวถามคนถามหน้าขอเข้ากล้องหน่อย
เพราะอะไรเพราะหาข้อมูลนะเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ได้ยินเขาพูดมาเขาว่ามัน
ทำไม
มันได้ยิน
ได้ยินเขาพูด
เอ้าเราไม่เชื่อมือเราเหรอเราเลี้ยงมาเรา
แต่ของผมเรา
ต้องเชื่อมือเราสิ
ก็เชื่อมือของเราแต่เราพวกมาเทศเราไม่รู้ไง
เราไม่รู้ข้อมูล
เออ
แสดงว่าเดี๋ยวผมขอถามหน่อยม้าพี่ตัวเนี้ยที่พี่เลี้ยงตัวเนี้ยมันมีข้อเสียตรงไหนที่พี่คิดว่ามันเป็นข้อเสียเปรียบกับม้าอื่นๆอ่ะ
เสียเปรียบอยู่ที่ว่ามันโดดเร็วแต่มัน
ก็มีโดด โดดที่หลังเขานี่แหละ
speed ช้า
สปีดช้าตรงนั้น
อ๋อคือเขายังไม่ speed เหมือนเขาจะรอเ
ครับ
อ่า
หมือนกูระแวงก็
นั่นแหละ
รอรอบรอ
ตั้งลำให้เรียบร้อย
ครับครับนั่นแหละ
จังหวะอ่า
ก่อน เราถึงจะไปกับเขา
ครับ
เครื่องดีเซลเครื่องดีเซล
นี่
ครับเครื่องดีเซล
10ล้อนั่นแหละ10ล้อมันออกตัวช้า
น่า
ประเภทซองเนี่ยเร็ว
หืม
แต่ประเภทซองเนี่ยเดี๋ยวเร็ว
โอ้
โดดเร็วแต่เขาไม่
คือเขา
เร็วครับ
สปีด
เป็นม้าเหมือนม้าระวังตัวนิดนึง
ครับระวังตัวแหละมาระวังตัว
คือเดี๋ยวกว่าเขาจะปีดว่า
ต้องรอ
ปลอดภัยแล้วเขาถึงจะไป
โอ้
รอจังหวะ
แต่ถ้ามันโดดซองอ่ะถ้ามันโดดซองเหมือนกับที่มันนั่นอ่ะโอ้โหตัวเด็กก็
นี่ฮะ ไม่กลัวแล้วไม่กลัวเลยไม่กลัวด้วย
สู้ไม่ได้ไม่กลัวครับ ครับมันจะรอจังหวะ
แต่ คนเลี้ยงดี จ็อกกี้ฝีมือจ็อกกี้ฝีมือมีไม่เราไม่เถียงอยู่แล้วโอ้เจอเทรนเนอร์รุ่นเกจิอาจารย์อีก
เจจิ
โอ้โหเกจิ
กำลังใจก็ดีพี่
โอ้กำลังใจดีด้วย
กำลังใจเขาดีเขากำลังใจเขาเยอะคนเนี้ย
บางวันกำลังใจไม่ดีก็ปล่อยแต่ดาวแดงฮะ <laughs> ฮะแล้วก็สุดท้ายนี่คือเป็นม้าตัวสุดท้ายแล้ว เราขอฝากข้อมูลดีๆที่เรานำเสนอมา แล้วก็ขอขอบคุณนะพลเอกบุญเลิศแก้วสิทธิ์ แล้วก็พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรือเสน้อยครับที่จัดให้มีการแข่งม้าครั้งนี้เกิดขึ้น2ถ้วยครึ่งใช่ไหมครับคุณแดนฮะ
ใช่ครับ
46 เส้น2เที่ยวฮะคือม้าในเที่ยวที่6คือม้าเที่ยวของพลเอก อยุทธศักดิ์สถิประภา รางวัลรวม1 ล้านบาทฮะต่อตัวชนะนะฮะแล้วก็เที่ยวที่8เงินรางวัลรวม5 ล้านตัวชนะจะได้ประมาณ2 ล้านกว่าครับ แล้วจ็อกกี้ทุกคนจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คนเลี้ยงจะได้เท่าไหร่ฮะ วันที่5 กุมภาพันธ์
รู้กัน
ไปรู้กันครับไปรู้กันว่าม้าตัวไหนจะได้เงินรางวัลไปทั้งม้าเทศม้าไทยครับ
แล้วอีกครึ่งถ้วยที่ว่าล่ะครับ
อีกเรื่องที่ว่าคือมาชั้น2ครับเบิ้ลเงินรางวัล 100% ครับคุณได้แสนนึงก็เบิ้ลไปอีกแสนนึงครับ
ปัดโท
โอ้โหครับ
สนุกสนุก
เงินรางวัลลอยตัวด้วยนะครับใช่ไหม
มันลอยอยู่แล้วฮะมันลอยฮะถ้ายอดได้ดีก็ได้เยอะฮะ
สนุก
ครับ
ถ้าเที่ยวนั้นยอดรวมแล้วเงินรางวัลประมาณ200,000คุณก็ได้เบิ้ลไป
โอ้
เป็น 400,000 แล้วกลับบ้านไป
ยคุณอย่าพูดถึงเลยมันได้เยอะฮะ
400,000
วงการม้าจะกลับมาเฟื่องฟูได้หรือเปล่า
ใช่เมื่อ
วันที่5 กุมภาพันธ์จะรู้แล้วเป็นจุดเริ่มต้น
รู้แล้ว อ่า
สู่ วงการอาชายุคใหม่ครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ